Linglingkwong คือบุคคลที่รักน้องออมกรณ์นภัสมากที่สุดในโลก ทุกคนเชื่อเรื่องชีวิตจริงยิ่งกว่านิยายไหมคะนี่คือคำตอบในทุกสิ่ง การกระทำของพี่หลิงยิ่งกว่าหลุดมาจากฟิกเรื่องไหนๆคนที่พร้อม support คนที่รักไม่ว่าจะด้านไหน พี่หลิงรักน้องออมมากรักมากเกินคำนิยามใดๆในโลกนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุการณ์นี้ยิ่งตอกย้ำสิ่งนี้จริงๆ จากการประมูลเพื่อการกุศลในงานสมูทอีมันทำให้หลายๆคนรู้เลยว่า หลิงออมรักกันมาก ความสัมพันธ์ของเขาลึกซึ้งกันมาก ยิ่งเห็นการประมูลของพี่หลิงและเหตุผลเบื้องหลังที่ยกประมูลสู้กับแฟนคลับใครจะพูดว่าเขาสองคนอาจจะยังกันอีกไหม ชัดจนไม่รู้จะชัดยังไงแล้วเนี่ย เราว่าบางทีสิ่งที่เขาสองคนแสดงออกมาเท่าที่ให้คนนอกรับรู้มันก็มากพอที่จะยอมรับในความรักของเขาสองคนได้แล้วนะ เคยตั้งคำถามนะว่าในชีวิตของเราจะมีใครที่รักเราได้มากขนาดที่เราเองก็คาดไม่ถึงไหม ใครจะมารักและหวังดีกับเราเหมือนคนในครอบครัวเพราะความรักจากคนนั้นต้องเป็นรักที่บริสุทธิ์มากๆ พอเห็นความสัมพันธ์ของหลิงออมการกระทำของพี่หลิงที่ปฏิบัติต่อน้องออมสิ่งที่เราสัมผัสมาตลอด เราได้คำตอบแล้วจริงๆนะ ยิ่งการยกป้ายประมูลภาพวาดมันอาจจะเป็นการกระทำเพียงเล็กๆน้อยๆแต่มันช่างมีค่าทางจิตใจจริงๆ คือครั้งแรกที่เห็นคลิปนี้ยอมรับเลยว่าสงสัยว่าทำไมถึงลงไปเล่นกับแฟนคลับ ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าแฟนคลับไม่มีทางยอมพี่หลิงอยู่แล้วยิ่งพูดเรื่องมีค่าทางจิตใจยิ่งราคาสูงขึ้นแน่นอน จนมีโพสต์ของน้องออมเลยเข้าใจทุกอย่างทุกอย่างจริงๆแล้วถ้าใครสังเกตดีๆภาพวาดของอาบูชิเก้นจริงๆรูปนี้มีแต่ลายเซ็นน้องออมแล้ววันนี้พี่หลิงก็มาเซ็นเพิ่มแล้วก็ลงวันที่ 19.10.25 เพิ่มทั้งคู่เลยเป็นวันที่บอกลาอาบูชิเก้นคองของมาม่ากับมามีรูปที่มีค่ามากจริงๆของมาม่ามามีและอุนย่าอุนยายความสัมพันธ์ของหลิงออมมันวิเศษมากมันลึกซึ้งมากหลับให้สบายนะอาบูชิเก้นอุนย่าจะอบกอดมาม่ากับมามีของหนูตลอดไปจ้า